สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บหอมค่ะ หอมที่เราปลูกไว้ในกระถางค่ะ คือหอมแดงค่ะ หอมแดง พันธุ์ศรีสะเกษค่ะ ปลูกใส่กระถางไว้ค่ะ ถึงเวลาเก็บขายจะได้เก็บสะดวกค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกรินๆอยู่นะคะ เป็นหอมปลอดสารพิษสารเคมีนะคะ ไม่ได้ฉีดยากันแมลงหรือว่าฉีดยากันเชื้อลงเชื้อราอะไรทั้งสิ้นค่ะ ปลูกทิ้งเอาไว้ในสวนครัวหน้าบ้าน เผื่อมีใครผ่านมาเห็นเขาก็ถามซื้อถามแล้วก็ขายเลยค่ะ แต่ที่บ้านขายไม่แพงนะคะ ในหมู่บ้านผักกำละ5 บาท10 บาทเองค่ะ ถ้าอย่างพวกผักชีต้นหอมก็จะเป็นแค่กำละ5 บาทนะคะ ถ้าเป็นผักชนิดอื่นๆ อย่างเช่นพวกพริก มะเขือ ถั่วฝักยาว ถึงจะได้กำละ10 บาทค่ะ ถ้าจะเป็นต้นหอมผักชี ผักกาด กวางตุ้ง ผักกาดดอกอะไรพวกนี้ ผักบุ้งอย่างเงี้ย ในหมู่บ้านจะขายแค่5 บาทเองค่ะ 5 บาทนี่คือกินได้หนึ่งเวลาเลยนะคะ ผักบุ้งก็ผัดได้จานหนึ่งเลย ได้เยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นผักที่เราปลูกเองค่ะ ชาวบ้านในหมู่บ้านช่วยกันปลูก แล้วก็ส่งตามร้านค้าในหมู่บ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นานๆจะมีผักตลาดข้างนอกเข้ามา ถ้าในหมู่บ้านไม่มีจริงๆ ร้านค้าเขาถึงจะไปเอาผักที่ตลาดมาค่ะ เก็บแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม
นะครับ มีตัวครับหลักครับอยู่หันก็ยังมีสมุนไพรตรงอื่นอีกรวมอยู่ในหัน